สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ wheat beer กัน นะครับโดย wheat beer ตัวนี้ผมจะใช้หม้อต้มตัวนี้นะครับ เป็น WELL BREW นะครับขนาด 60 ลิตร เดี๋ยวเราจะมาต้ม wheat beer กันนะครับ โดยที่ส่วนผสมเนี่ย ก็จะมี Pilsner นะครับเหตุผลที่ใช้ Pilsner นี่คืออยากใช้สีเป็นสีเหลือง ปกติจะใช้ Pale Ale นะครับ ก็เราเป็นใช้เป็น Pilsner ตัวนี้ก็จะใช้อยู่ที่ 6 ปอนด์นะครับ แล้วก็ wheat malt ตัวนี้อีก 6 ปอนด์ นะครับ สิ่งที่ ทำให้ body ของเบียร์ มันแน่นขึ้นนะครับ ก็จะเป็น flake oat 1 ปอนด์แล้วก็ wheat oat นะครับ wheat oat ไหน wheat malt มันเป็น คล้ายๆ flake นะครับ เป็น flake wheat แล้วก็ flake oat นะครับ อย่างละปอนด์ รวมถึง hop เราใช้ทั้งหมด 3 ออนซ์นะครับ เราจะเน้นไปที่กลิ่นของเบียร์ในสไตล์ของ Hoegaarden นะครับ ก็จะมี Amarillo 2 ออนซ์นะครับ Amarillo 2 ออนซ์แล้วก็ Mosaic 1 ออนซ์นะครับ ส่วนในกระบวนการทำเบียร์ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ ลองทำดูกันเลยนะครับ เคยทำมาหลาย batch แล้วล่ะครับ แต่ว่ารสชาติเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย นะครับ ก็เดี๋ยวมาถึง batch นี้เนี่ย รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยว เรามาดูกัน ก็เดี๋ยวผมจะตั้งอุณหภูมิแรกไว้ที่ 75 องศานะครับ เป็นเวลา 5 นาทีนะครับ เราก็จะเท มอลต์ลงไปนะครับ เพื่อทำการ mash in นะครับ โดย step ที่ 2 เนี่ย นะครับ ก็ จะใช้อุณหภูมิที่ 68 องศา นะครับ ในการ mashing เพื่อให้ มอลต์เนี่ยยังมีความหวาน ติดปลายลิ้นนิดๆนะครับ เพราะว่าช่วงอุณหภูมิเนี้ยจะเป็นช่วงที่มันยังมีน้ำตาลที่เป็นโมเลกุลใหญ่อยู่ครับที่ยีสต์ไม่สามารถกินได้นะครับ ส่วน step ต่อมาเราก็ทำการ boiling นะครับ boiling ที่ 60 องศา เอ้ย 60 ใช่ 60 องศาครับ แล้วก็ นับถอยหลังที่ 60 องศาครับ เพื่อทำการใส่มอปในนาทีที่ใส่ hop ในนาทีที่ 45 ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่น้ำนะครับ โดยที่เราใช้น้ำแร่ของเปลือนะครับ ทำการใส่น้ำ เพื่อทำการต้มใน step ที่ 1 นะครับ ที่ 75 องศา หลังจากที่เราใส่น้ำแล้วนะครับ เราทำการเปิดปั๊มนะครับ เพื่อให้น้ำวนลงไปข้างล่าง แล้วก็กดที่ step แรกได้เลยนะครับที่สตาร์ท หลังจากนั้นเราก็รอเครื่องจะทำการต้มน้ำที่อุณหภูมิ step แรกคือ 75 องศาเป็นเวลา 5 นาทีเพื่อให้เราคนมอลต์ นะครับ 5 นาทีแล้วอุณหภูมิจะเซตตัวลงเหลือ 68 ตามที่เราออกแบบไว้ นะพอถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ที่ 75 องศานะครับ ก็ เดี๋ยวเราทำการ mash in นะครับโดยการใส่ hop ใส่มอลต์ลงไปตอนนี้เลย ก็ต่อมาอยู่ในช่วงของการ mashing นะครับ อุณหภูมิที่เรา ตั้งไว้คือ 68 67 องศาถึง 68 องศานะครับ ผมจะใช้ช่วงนี้แหละนะครับ ก็ เราจะทำการ mashing เป็นเวลา 60 นาทีนะครับ เพื่อสกัดน้ำตาลออกมา ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ต่อไปเราจะทำการ boiling แล้วนะครับ ในขณะที่เรา boiling เราจะทำการสปาด น้ำ ตามไปด้วยนะครับ ทำการ สปาดน้ำ ตามไปด้วยนะครับ เพื่อ ให้น้ำตาลออกจากมอลต์ให้หมด ไม่ใช่ มาช่วงนี้จะทำการสปาดน้ำเมื่อกี้สปาดน้ำลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันสะเด็ดน้ำเลยเดี๋ยวจะเอาลงแล้วก็ ปิดฝาเพื่อทำการ boiling ต่อ เพราะว่าตอนนี้เราเซต อุณหภูมิ ไว้ที่ boiling นะครับ ต่ำกว่าเวลานั่นคือ boiling เซตอุณหภูมิที่น้ำต้มเดือดนะครับ ที่ฮีเตอร์ 3,000 วัตต์ ข้างล่างจะเป็นมอลต์นะครับ ในนาทีที่ 45 นะครับ ก็ใส่ hop Mosaic ลงไป 0.5 ออนซ์นะครับ ใส่ไปที่ hop Spider เลยนะครับ 15 นาทีนะครับ ก็ใส่ เมล็ดผักชี ลงไป นะครับ 0.5 ออนซ์ แล้วก็เปลือกส้มขมนะครับใส่ลงไป แล้วก็ต้มต่ออีก 15 นาที แล้วเราก็จะใส่ hop นะครับ Amarillo ลงไปอีก 0.5 ออนซ์ในนาทีที่ 15 นะครับ ใส่เข้าไปที่ hop Spider ร้อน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  ครับในช่วงนี้เราก็ทำการ whirlpool นะครับ ก็เปิดปั๊มแล้วก็ปล่อยให้น้ำวนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดู องศามันให้เหลือสัก ประมาณ 75 องศา นะครับ แล้วเราถึงจะเริ่ม ระบายความร้อนด้วย chiller ตามมานะครับ จากนั้นเสร็จเราก็จะได้น้ำ wort ที่มีอุณหภูมิ ประมาณ 24-25 องศาเนี่ย เราก็จะไป ใส่ยีสต์ นะครับ ใส่ยีสต์แล้วก็เดี๋ยว หลังจากนั้นก็จะไปหมักด้วยอุณหภูมิ 28-20 องศา นะครับ แล้วก็หมักไว้อย่างนี้ประมาณ 7 วัน ครับก่อนที่ เราจะมาทำ second ferment ก็งั้นเราก็ เอาน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็น อันนี้จะมีน้ำแข็งนะครับ ก็ใส่ในถัง cooler แล้วก็ ปั๊มออกไปวนใน chiller นะครับวนใน chiller wort chiller แล้วก็ออกมา เพื่อจะลดอุณหภูมิอย่างให้รวดเร็ว ก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้ต้องทำเบาๆนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเบียร์เนี่ยเกิดออกซิเดชันนะครับ โอ้โห สีน้ำเบียร์นี่ค่อนข้างจะ สวยงามนะ ออกสีเหลืองทองเลยนะ ครับต่อมาก็ถึงในช่วงของการทำ cold cast นะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับ องศานะครับ ไว้ที่ 1 องศาครับเพื่อทำการ cold cast ให้ ตะกอนเบียร์ตกลงเบียร์จะได้ใสๆนะครับ วันนี้ก็ อยู่ในช่วงการ cast จะ cold cast อยู่นี้ประมาณ 2 วันนะครับ เสร็จแล้วก็จะนำเบียร์ลง keg เพื่อทำ carbonation ต่อไป ครับต่อมาก็เป็นการทำ carbonation ครับการทำ carbonation คือการเอา CO2 นะครับเข้าไปในถังนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมจะเซตแรงดันไว้ที่ 20 psi นะครับ เราก็จะ ทำการเขย่าถังแบบนี้เพื่อให้ CO2 นะครับคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปผสมกับน้ำเบียร์และกลายเป็นความซ่าออกมานะครับเป็นฟองออกมานะครับจะทำอย่างนี้อยู่ประมาณ 30 นาทีครับแล้วก็จะเอากลับเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็น นะครับที่อุณหภูมิ 3 องศานะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะ ได้ดื่มเบียร์กันละแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกทีครับ